นี่คือพระธาตุโบอ่อง เจดีย์ปริศนาที่ตั้งอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย จากเมืองขับรถมาทองผาภูมิสองชั่วโมง และนั่งเรืออีกหนึ่งชั่วโมง ลงเรือเดินเท้าอีกสิบนาทีถึงจะพบสถานที่แห่งนี้ ลักษณะของที่นี่คือเกาะซ้อนเกาะ โขดหินที่ตั้งอยู่กลางบึงบัวได้อย่างสมมาตรที่ดูเหมือนมีใครบางคนตั้งใจจัดวางเอาไว้อย่างนั้น คนท้องที่เคยพูดไว้ว่าในอดีตมีผู้หญิงเดินข้ามสะพานไปที่เจดีย์ จากนั้นก็เกิดเพศภัยและทำให้น้ำที่เคยเต็มบึงเหือดแห้งลงไป เลยมีการตั้งกฎไม่ให้ผู้หญิงเดินผ่านข้ามไปที่เจดีย์จนถึงปัจจุบัน ถึงยังไงผู้หญิงก็เดินทางไปที่หมู่บ้านได้ แค่ห้ามข้ามสะพานไปที่เจดีย์เท่านั้น เจดีย์แห่งนี้ไม่มีบันทึกว่าใครสร้าง ไม่มีประวัติหลงเหลือใดๆ จากข้อมูลที่ไม่แน่ชัดแห่งหนึ่งกล่าวไว้ว่า แต่เดิมชาวพม่าเป็นคนสร้างไว้ในสมัยที่ดินแดนแถบนี้ยังเป็นของพม่า กาลเวลาผ่านไปพื้นที่ตรงนี้ได้ตกเป็นของประเทศไทย ชาวพม่าเลยปล่อยร้างไว้ และชาวบ้านโบอ่องในปัจจุบันจึงมาตั้งรกรากในที่สุด